การนี้เกิดขึ้นได้กับพระทุกองค์ค่ะ หากเราใช้ไป พระเกิดกระแทกขึ้นไปหรือว่าตกหล่นเนี่ยอาจจะมีการกระเทาะของสีลงยาของเหรียญได้ค่ะ เราสามารถที่จะซ่อมหรือว่าดูแลของวัตถุมงคลนะคะ ให้ดูดีขึ้นได้สำหรับในเคสแรกเป็นสีลงยากระเทาะเคสที่ 2 ค่ะอะคริลิก กระแทก หล่น แตก หรือมีรอยร้าว น้ำเข้าพระเกิดความเสียหายค่ะ ตัวกรอบไม่สดใส สีทองใช้ไปแล้วมีความหม่นหมอง เราจะแก้ไขให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมสวยได้อย่างไร ไปชม 2 องค์นี้กันค่ะ นี่ก็คือผลงานที่ผ่านการซ่อมสีลงยาเย็นให้เรียบร้อยแล้ว ก็ผ่านการชุบตัวเรือนของกรอบให้ดูใหม่สีสดใสและพับแล้วเปลี่ยนอะคริลิกใหม่ให้ดูออร่าขึ้น สวยจบเหมือนเป็นงานเหรียญชิ้นใหม่เลยค่ะ ซึ่งใครที่มีเคสเหตุการณ์แบบนี้สามารถส่งมาให้ซอดูแลได้สำหรับงานซ่อมสีลงยานะคะและองค์ที่ 2 เห็นตรงฐานด้านล่างของพระไหมคะ ดูสะอาดขึ้นเยอะด้วยการล้างผิววัตถุมงคลโดยใช้เครื่องอัลตราโซนิกค่ะ ซึ่งการล้างแบบนี้จะไม่มีการขัดตัวเรือนใดๆนะคะ ให้ความสะอาดและกลับมาเป็นเหมือนใหม่ และสีกรอบทองก็ดูสดใสขึ้นอีกด้วยพระที่มีคราบดำๆเนื่องจากน้ำเข้านะคะ เราดูแลให้ดีขึ้นสะอาดสดใสเหมือนใหม่ เลี่ยมเปลี่ยนอะคริลิกใหม่และชุบทำสีกรอบใหม่ ดูดีขึ้นอีก100 เท่าเลยจ้ะใจส่งมาทำกับซอได้นะคะ ร้านซอเลี่ยมซ่อมครบจบในที่เดียวที่ห้างทอง รักสิริคลองหลวงตั้งอยู่ปทุมธานีนะจ๊ะ อย่าไปผิดที่จ้ะ